กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมธันวาครีเอเตอร์ กับเกม ยูกิโอ Pro ช่วยแรนนะฮะ ก็มาอยู่กันในเกมการ์ดยอดฮิต ยูกิโอ โหมดออนไลน์เช่นเคยครับ เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบแลนเฉย ผมไม่แน่ใจว่ามันปิดเซิร์ฟไปหรือยังนะครับ แต่ตอนนี้ผมนะ ผมจะลองจอยดูไหมลองจอยดูนะ โอเค หาห้องได้ปะเนี่ย เอาจริง เปลี่ยน deck กัน ปั๊บ สังเกตได้ว่ามันหาห้องยากมากครับ ช่วงนี้ ไม่มีห้องเลยจริงดิ อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวกัน โอ้ตายแล้ว มันต้องเลือกเป็นแบบไหนอ่ะ Master Rule New Master Rule เอา Master Rule เวลา มีเวลา Single Duel โอเค การ์ดที่สองพันสิบเก้าถูกแล้วห้าใบจั่วทีละ โอเคนะ มันไม่มีคนเล่นแล้วอะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผม ปรับแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคฮะ ตัดกลับมา โอเควันนี้มาเจอดีกับผม รู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะเป็นอะไรไม่รู้ ดิ้ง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 มันเขียนว่าไม่สามารถเชื่อมต่อได้ ผมก็เปิดเน็ตแล้วนะ โอเค เริ่มกันเลย เกมที่เมื่อก่อน ค่อนข้างฮิตนะ แต่มามายูกิโอจบไปนี่ก็เงียบเลย โอเค ผมจะเป็นฝ่ายเริ่มทีหลังครับ เริ่มทีหลังได้หยิบการ์ดนั่นเอง โอเค ก่อนอื่นก็หยิบจั่วการ์ดคนละห้าใบ โอเค ผมเน้นแนวลด แอล พี เหมือนกันนะ โอ้โห จะเด็กอะไรเนี่ย โวเลล อืมเวลซี่ลอด โอเคครับ พันเจ็ดโอเค เราพันแปด การ์ดไปก่อน โจมตีเลย เรามันสายบุกอยู่แล้ว อะ อะไรวะ โจมตีอยู่แล้ว ไม่มีใครมาหยุดข้าได้ทั้งนั้น เออจบเทิร์น การเป็นนี้ไม่ไม่โจมตีนะ จะลด แอล พี ห้าร้อยฝ่ายตรงข้ามได้ เอาแล้ว กับดักทำงาน แมชชินกันซ้อมยิง อืมพลังเยอะมาก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสองพันสาม ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยเฮ้อ เฮ้อ โอ้ ใช้ประโยชน์จากอืมเกินไป โอ้โห my gosh โอ้ใช้ turn จบ turn ไปก่อนแล้วกัน รอ turn หน้าดูเชิงไปก่อนอือหือ เออ โอ้โหลิง เอ้ย ยังยังยังมันโจมตีมันอือเข้าสองพันเจ็ดเลยเนี่ย โอ้อะไรเฮ้ย โอ้แดงเกิน ปัดป้องไปก่อน เดี๋ยวตายแป๊บเดียวก็เกือบตายโอ้โห อืมยากเกิน จำเป็นต้องใช้จริงๆครับ จบ turn โอเค เราดูเชิงไป โอ้โห เอฟเฟกต์มันคืออะไรกันแน่วะเฮ้ย แบบนี้ โอ้การ์ดเผามันขึ้นมือ เราไม่ให้จบปากหน้าเยื่อในการเซตเล็ก อือ fusion <laughs> fusion มาตอนนี้ โอ้โห ตายแล้ว โอ้ อืม มา มาให้หมด โอ้โหอะไรอ่ะถ้ารอด turn นี้ไปได้ก็ ไม่น่าจะรอดอยู่ดีว่ะเออ โอ้โหมันต้องโอ้ใช้ไปก่อน เออ ติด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  โอ้โหจบเลยทีนี้ คุณผู้ชม แหม่ <laughs> ลด drop ๆกันบ้างเผื่อจะเจอเด็กมังกรจาก part แรกนะ เดี๋ยวสู้แต่ deck ของผมเอง ที่จริงผมมี deck ผมไปโหลดมาเยอะเหมือนกันนั่นแหละ แอนติเกรีย deck เทพ deck เทพสถิต deck โจโนจิอ่า โจโนจิเป็นใครอ้าวคือเพื่อนพระเอกจากภาคแรกนั่นเองโตยุกิ โอเคเล่น deck ผมเอง deck เมื่อกี้นี่ที่แพ้เมื่อกี้แพ้รับคาบเมื่อกี้ อือหือ อ่าสงสัยทำไมมีการแบบนี้โอเค นี่ นี่คือ extra deck ที่จัดมาแบบโอ้อย่างกาก เริ่มก่อนด้วยโอ้ คิดหนักเลยพักลบหนึ่งชั่วยามหยิบการ์ดครับจบ turn อืม เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวผมมาลบหนึ่งพยายาม ผักลบหนึ่งพยายาม พูดผิด one day of peace โอ้ ได้โอเบลิส เอาไป ใช้ดักไว้ก่อนเลยครับ เด็กฝ่ายตรงข้ามเน้นการโจมตี ดูจากคลิปที่แล้ว เราก็น่าจะรู้กัน เผามังกรหมดเลยนะ ถ้ามีแอนตี้มังกร ถ้าสู้กับบอทพวกนี้แนะนำ การ์ดแบบ เด็กแบบ ดี เอ็น เอ ครับ ช่วยจำกัดเผ่าได้ โอเค เราก็ไม่มีการอะไรต่อกรเลยนะ จบ turn ไป โดยปริยาย โอ้โห มาเคลื่อนนะ เออ อืม ใช้ดีไหมนะ เอาใช้ก็ได้ ปึ๊บ ลงมา ป้องกันแล้วกัน อืม ฝืน แอล พี เอ้ย โอ้โห เป็นมันตกเขาทั้งหมด คุณภาพไบอืม แรงโน้มถ่วง พลัง เบสเปีย บอมสเปีย ไม่รู้ผมตั้งชื่ออย่างนี้ลั่น บอมดำอะ โจมตีมาเสร็จแน่นะครับ แต่ด้วยผลการนี้ทำให้เวลสี่ขึ้นไปโจมตีไม่ได้ มา โอ้ จะป้องกันไว้ถึงไหนเด็กของข้า โอ้ย เย้ย ลงมังกรขาว ไอ้ดากอน โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ ตัวนี้เป็นการรับรับการเวท มาเจ้าการ์ดเจ้า เห็นโบดากอน โอ้ย มันเอาไปฟิชั่น เฮ้ย โอ้ จบ turn ไปปริยายอะ คลิปนี้นาน ยาวเลยทีนี้ โอ้ หมอบการ์ด ใครจะไปยอมแพ้ หยิบการ์ด บุคนิก แลนเซอร์เหรอ ลงมา เดี๋ยวโจมตีไม่ได้แล้ว เอฟเฟกต์ทำงาน เอฟเฟกต์ตรงข้าม ห้าร้อย point เออ จบ turn ไป อินเตอร์เต็มหน้าเลยนะ โจมตีไม่ได้ทุกคนครับเป็นนี้ มีแต่เวลสี่ขึ้นทั้งนั้นเลยสินะ โอเคฮะ ลงการ์ดใบนี้มันดียังไงเหรอ มันกลายเป็นจุดสุสานจากการต่อสู้ สามารถทิ้ง Battle Phase ทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามได้ สุ่มนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ เอฟเฟกต์ต่อไป ลดไป ห้าร้อย point ทรมานไปเรื่อยๆ มา โอ้โห เอาไงต่อจ๊ะ หยิบการ์ด อือหือการ์ดใบนี้ การ์ดที่ผมจะเลือกมันก็ต้องใบนี้อยู่แล้ว ทรมานแน่นอนฮะ นี่การ์ดใบนี้ ให้มันดูดันเป็นเลย ลาวาโกเลม ถ้าคนที่เล่นยูกินี่รู้อยู่แล้วว่าการ์ดใบนี้มันโหดขนาดไหนนะ โอ้โห หยิบการ์ด โอเค turn ที่หนึ่งผ่านไปฮะ โอ้ย ลืมไปโจมตีไม่ได้ โอเค เอฟเฟกต์ทำงานฮะ ยังยังไม่ใช้ ลดไปอีกห้าร้อยเหลือหกพันห้าไปเด เอาละหยิบการ์ด ไงเจ้าจ๊ะ อืม ช่วยมันในการเป็นสุดของเจคซี่ การ์ดอืมโอเคเยี่ยมลด แอล พี เยอะเลยทีนี้ อ๋อเธอหน้าค่อยลงดีกว่า กลับมาได้เยอะๆไง เอ้ยหมอบ ไงต่อจ๊ะ อืมจบ turn ไป ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว อืม มามามา อืม มาตัวรอปฏิหารย์เยี่ยม ใช้การแบบนี้เลยครับ ไม่ชินการซ้อมยิง เทียบาเลตสเกโรบาเลตทำงาน รับไปสองพันหกทีเดียว อึ้งนี่ครับ ยังไม่หมดแค่นั้น อ้าวค้าง เอฟเฟกต์ของ Volcanic Lancer ทำงาน Volcanic Age นะ ทำชื่อใน การ์ดจริงๆตอนที่ผมเล่นอยู่ตอนมัธยม ชื่อนี้เลย โอเค ลง Lava Golem ให้ เอาการ์ดใบนี้กับการ์ดใบนี้ ลงมา Lava Golem นี่ ไงต่อจ้า ผมก็จะจบ turn ไปก่อนนะ โดยการลด แอล พี ไป โดนไปเด เอ้ย นี่ไง ลดไป รับผลของการ์ด สุดแกร่งของข้าไปซะอีคิดจะทำลายการ์ดต่ำสุดงั้นเลย ไม่กอดโอ้โหคณิกเอทของข้า และวิคนิกเลนเซอร์อ่ะ ไม่โอ้โห ทำไมมันไม่สั่งไว้ตัวนี้งงมาก อ่า อืม ผมจะไม่ให้มันตายด้วย แอล พี นะ น่าเกลียดไป ผมก็ใช้ไว้นี้เลยแล้วกัน แบ็คโฮครับ พังพินาศไปซะ อุ้ยกลายเป็นนี้แล้ว โอ้ลืม ไม่ต้องเห็นเวทมนต์ เออ ขอจบเธอไปโดยปริยาย เพียงแค่นี้ ถ้าปล่อยให้รถ แอล พี มันจะจบแบบสบายเกินไป จากอีกสาม turn ผมก็ชนะเนี่ย ถ้าเมื่อกี้นะ ผมอยากลอง ดูว่าทำอะไรต่อได้อีกมั่ง เอ้ย มันคือแหลกแท้ ตอนผมอัดอยู่นี่ผมโหลดเกมไปด้วยเนี่ย มันถึงแหลกขนาดนี้ก็ ถ้า <coughs> มันสะดุดขัดข้องประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะฮะ อืม เขตจำกัดเลเวล บี เฮ้ย มอนเตอร์หายากจริง เด็กนี้ อ๋อ จบ turn ไป turn อินโด มามา อืม ไอ้ตะโกนิว อ๋อ เออ เออ โจมตีไม่ได้นะจ๊ะ เปิดดักไว้เลยสองใบอะ ดูดิมันจะทำอะไรได้ ทีนี้ก็โจมตีไม่ได้แล้วหนู เปิดให้หมด อืม เวทมงเวทมนต์ไม่ต้องใช้แล้ว <laughs> ไม่มีการ์ดไว้เซตอะไรทั้งสิ้นทีนี้ โอ้โห ปิดประตูตัวเองบอกว่าวะ จบเชิญไป โอ้ย มันหยิบการ์ดมาแล้ว โอ้ ดินมัน รถไฟ หลุมดำ แบล็คโฮล เฮือ Metal Fader อืม Metal Fader มีประโยชน์อยู่ เฮ้ย มันใช้เอฟเฟกต์การ์ดแล้วกัน เอฟเฟกต์ monster มันใช้เยอะอยู่ด้วย จบ turn ไป โอ้ย <coughs> ถ้ามันไม่ปิดเติมมันจะดีมากเลยนะเกมนี้ ผมเป็นคนที่ชอบเกมแบบนี้อยู่ทุกวัน มันปิดไปแล้วก็ มันก็ปิดไปแล้ว ผมไม่ได้เจ้าของเซิร์ฟเวอร์ ทำอะไรไม่ได้ เอ้า โอ้ Stamping Destruction ทำลาย ที่ใช้ได้เปล่าวะ ถ้ามีสองตัวใช้ได้ นี่ขึ้นมาแล้วดิเอ้ย ไม่น่าจะได้แล้วครับ มีสองใบแต่ใช่ว่าจะใช้ได้ โอ้ย ตายแล้ว มันนานเกิน เอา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 เฮ้ย โอ้โห ไว้ในดากอน กอนข่าวมาแล้ว กอนข่าวมาแล้ว ใช้ได้ไหม โยใช้ไม่ได้จริงด้วย การ์ดใบนี้ขึ้นมาแล้ว ตาย นี่มันเป็นการ์ด การ์ดไดอะล็อกของข้า กี่ดาวหนึ่งดาว หุบเขามังกรมาแล้ว อืมใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ เสียดายช่องโซน มากเลย สามดาวสามดาวโอ้ อืม โอเค เสี่ยงดูแล้วกัน ไงมันก็โจมตีมันไม่ได้แล้วมาเลย เราต้องรอเทิร์นหน้า การร่วมมือเต็มไป ทิ้งเรนโบว์ โอ้โลลงโอเบลิก เฮ้ย เกิน มันโจมตีแล้วจริงๆด้วย เอฟเฟกต์ทำงานครับ no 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 โอเค มันเป็นส่วน turn เดียว รอดจากการลด damage ไป แต่ก็ใช่ว่าจะรอด เออ อืมการ์ดใบนี้ไม่รีบไม่น่ารีบหมอบเลย ใช้ใบนี้ไปก่อน ถือหน้าเรายังรอดอยู่ ขอการ์ดที่มาช่วยชีวิตเราได้กัน อืม หายากจริง การ์ดที่จะช่วยชีวิต ในเด็กเหลือแค่นี้เหรอ อืม มีท่าแฝงลงไปยังอ่ะ โอ้ย คิดหนักเลย การ์ดใบนี้ก่อนครับ รับประกันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ จบ turn อือหือสองตัวเลยเลย Battle Fader ทำงาน จบ Battle Phase ทันที ลงมา เอาดี สองตัว ยัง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  ไปปั๊บปั๊บ ป้องกันไปดีครับ อืม โอเค จบ turn มาลดไปอีกสามพันนะ เฮ้ย อีกพันหนึ่งพูดผิด อืม ลดไป ตอนนี้คงไม่ทำลาย จะได้จบไวๆ ผมก็เริ่มเบื่อแล้ว ยังยัง เอ้ย โอ้โห เช็ดเลย โอ้โห อ๋อ โจมตีได้ครั้งเดียว โอ้ เยี่ยม มาแล้วครับ นี่ ก็มาดิครับ การ์ดนี้ถือทำลายการต่อสู้นะ ปล่อยมันลดไป เธอหน้าค่อยทำลายมันทิ้ง ยังไม่อยาก รีบจบเท่าไหร่ โห ปาไปเลย หลายนาทีเลยเนี่ย โอเค มา จบ turn ไม่ใช้อะ จบไป มา ลงมาผิดนี้ก็ไปแล้ว ไปจ้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ วันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ ปรึ๊ดปรึ๊ดกรู กิ๊ก